แฟนคุนขแมร์บ่นอุบคุนขแมร์ No.1 ชนะได้ยังไงไม่ภูมิใจเลยสักนิดครับคุณผู้ชมครับวันนี้แอดก็มีไฟท์คุนขแมร์มาให้ได้ดูกันอีกแล้วนะฮะแต่ว่าไฟท์นี้ไม่มีหักไม่มีหลับครับคุณผู้ชมแถมคุนขแมร์ No.1 ยังเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอีกต่างหากเดี๋ยวจะหาว่าแอดเอาแต่คุนขแมร์แพ้มาให้ดูนะฮะแต่ว่าการชนะในครั้งนี้มันกลับไม่สร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนๆคุนขแมร์เลยสักนิดถ้าใครยังพอจำกันได้นะครับคุณผู้ชมแอดเคยนำเอาไฟท์การต่อสู้การแข่งขันของพรหมสำนังที่พบกับลูคัสแกเบียลนักมวยไทยชาวบราซิลที่ชก MMA ในรายการของ ONE Championship นะครับแต่ว่าเขาได้ไปชกในรายการที่ถ่ายทอดทางช่องบายนทีวีและสามารถเอาชนะพรหมสำนังไปได้อย่างสวยงามแฟนๆคุนขแมร์ก็เลยหวังว่าอยากจะให้คุนขแมร์ No.1 ของเขาได้มีโอกาสแก้แค้นอีกครั้งโดยทางฝั่งโปรโมเตอร์ของช่องห่างเม้งทีวีก็จัดให้ครับโดยเขาได้จ่ายเงินค่าตัวให้กับลูคัสแกเบียลอย่างงดงามเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้พรหมสำนังนั้นได้มีโอกาสแก้แค้นตามใจของแฟนคุนขแมร์ครับโดยคู่นี้ชกเป็นคู่เอกของรายการแต่ผลปรากฏว่าตลอดทั้ง3ยกในการแข่งขันนั้นเป็นฝ่ายของลูคัสที่ไล่ถลุงพรหมสำนังเป็นอย่างหนักพรหมสำนังนั้นทำได้แค่กอดชกบ้างนิดหน่อยแล้วก็งึกงึกงักงักตลอดทั้ง3ยกทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันลูคัสเองก็มั่นใจเลยครับว่าตัวเองจะสามารถเอาชนะได้เมื่อครบ3ยกแต่ผลปรากฏว่าคำตัดสินที่ออกมากลายเป็นว่าพรหมสำนังนั้นเอาชนะคะแนนไปได้อย่างเป็นเอกฉันท์เลยครับคุณผู้ชมถ้าใครยังพอจำกันได้นะครับก่อนหน้านี้มีแฟนๆคุนขแมร์ที่เป็นพวกชาตินิยมแบบไม่ลืมหูลืมตาได้ออกมาต่อว่าคณะกรรมการที่ตัดสินให้พรหมสำนังแพ้คะแนนให้กับลูคัสแกเบียลว่าเป็นพวกไม่รักชาติตัดสินให้คุนขแมร์ No.1 แพ้ได้ยังไงนัดนี้ก็เลยตัดสินให้ชนะซะเลยนะครับโดยมีคนในวงการคุนขแมร์ไม่ว่าจะเป็นรองประธานโอลิมปิกกัมพูชานายโคชายประธานมวยคุนขแมร์มาชมในไฟต์นี้ด้วยนะครับโดยการแข่งขันไฟต์นี้ชกกันไปเมื่อวันที่8 สิงหาคมที่ผ่านมาตรงกันกับคู่ก่อนหน้านี้ที่แอดนำเอามาให้ชมนะฮะไฟต์นี้แอดคงจะไม่ได้บรรยายนะครับคุณผู้ชมแอดมาสรุปข่าวให้ได้ฟังนะคุณผู้ชมก็สามารถชมภาพที่แอดตัดไฮไลท์มาให้ดูกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆคุนขแมร์กันครับคุณผู้ชมครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็บ่นนะครับว่าการตัดสินแบบนี้มันจะทำให้คุนขแมร์ไปอยู่ในใจของชาวโลกได้อย่างไรและมันจะช่วยพัฒนาวงการคุนขแมร์ของพวกเขาได้อย่างไรนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าถ้ารู้ว่าสู้ไม่ไหวก็หยุดเถอะอย่าเอาคุณงามความดีของคุนขแมร์ของเราไปให้มันแปดเปื้อนเพราะความอยากชนะของพวกคุณเล ยความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นนักสู้บ้าๆบอๆอะไรทำไมมันชกได้ห่วยแตกแบบนี้ในขณะที่นักมวยอีกคนต่อสู้อย่างบ้าคลั่งแต่เขากลับถอยอย่างเดียวขอให้แต่มันชนะฉันขอร้องละสิ่งที่คุณทำอยู่นะมันไม่เรียกว่านักสู้เลยความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าโอ้พระเจ้านี่การต่อสู้ที่ฉันดูอยู่นี่มันเป็นวิชาภาพลวงตาใช่ไหมเขาแทบจะไม่เคลื่อนไหวตัวอะไรเลยไหวพริบอะไรก็ไม่มีเลยสักนิดการต่อสู้ที่เขาบอกว่าฝึกซ้อมมาอย่างหนักนะมันไม่ได้ดีขึ้นมาเลยฉันคิดว่าพรหมสำนังนั้นขี้เกียจที่จะชกแล้วล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าชกก็ช้ากล้ากล้ากลัวกลัวนี่เหรอวิธีที่อยากเอาชนะแถมยังชนะได้อีกต่างหากคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าชกไม่ดีเลยสักนิดไม่ว่าจะยก1ยก2หรือยก3ไม่น่าชนะได้เลยฉันคิดว่านักมวยบราซิลน่ะเป็นนักมวยชาติของฉันซะอีกความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขามาคอมเมนต์เอาไว้สั้นๆนะครับโดยบอกว่าชกได้แค่นี้ชนะได้ด้วยเหรอความคิดเห็นต่อไปนะฮะเข้ามาประชดประชันนะครับโดยบอกว่าบนโลกใบนี้มันไม่มีนักมวยคนไหนที่แข็งแกร่งไปกว่านี้แล้วมีเพียงผมสำนังเท่านั้นแหละที่คือพยัคฆ์ผู้ยิ่งใหญ่ คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าวิธีคิดก็แพ้การตัดสินก็แพ้ไม่คิดว่าจะอับอายพวกบ้านเลขที่สองบ้างเลยเรื่องไงคงจะหวังดังแต่ในกัมพูชาของเราเท่านั้นละมั้งแพ้แล้วก็ยอมรับซะบ้างเถอะสู้ไม่ได้เลยสักนิดจะให้พวกเรายกย่องเขาได้ยังไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าฉันคิดว่าผมสำนังเพิ่งชกมวยครั้งแรกซะอีกชกกล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้าชกคู่ต่อสู้สูงกว่าเขาด้วยซ้ำแต่ดันกลัวซะงั้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าโอ้มวยบ้าบออะไรมันไม่น่าดูเลยสักนิดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าสำหรับฉันแล้วฉันบอกเลยว่ามันดูไม่ดีเลยสักนิดนักมวยอีกฝ่ายชกได้ฉลาดกว่าใช้สมองได้ดีกว่าคุณคุณนี่ไม่ได้กินข้าวไปเลยใช่ไหมเนี่ยสำหรับฉันพวกเขาชกได้ดูดีกว่า 1000% คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่ายังไงฉันก็คิดว่าผมสำนังแพ้ 99% คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าชกช้าช้าชกกล้ากล้ากลัวกลัวสู้เขาไม่ได้เลยสักนิดสงสัยกลัวตัวเองจะล้มเพราะโดนหมัดอีกแล้วก็กลัวจะโดนชาวบ้านแฟนๆคุนขแมร์ของเรากลด่าละสินะความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่ามันไม่คุ้มค่าเลยกับชัยชนะในนัดนี้ที่พวกเราต้องเอาเกียรติของเราไปแลกมา ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำเอามาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับกับไฟที่คุนขแมร์ No.1 นั้นสามารถเอาชนะคะแนนได้อย่างเป็นเอกฉันท์แต่แฟนๆคุนขแมร์กลับไม่ภูมิใจเลยสักนิดนะครับโดยจะมีคอมเมนต์สั้นๆมากมายเลยแหละครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นมันไม่เหมาะสมทำไมผมสำนังช้าจังแย่มากโมเอาไว้เยอะเลยกลัวละสินะสารพัดเลยครับแต่ว่าเป็นคอมเมนต์สั้นๆแล้วมันก็ ซ้ำๆนะครับแอดก็เลยไม่ได้เอามาอ่านให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ